สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องSom a2m นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่ เลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธติดตามชมการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น จาริกธุดงค์กลับ จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ หลังจากเข้ามาข้ามมาจากจังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยเข้ามาก็จะมาสู่อำเภอเมือง เลยครับ และเมื่อคืนนี้หลวงตาจำวัดอยู่ที่วัด ห้วยหานะครับ ในตำบล บ้านด่านนาขาม หลังจากนั้นก็เมื่อเช้านี้ก็ออกจาริกธุดงค์เรื่อยมานะครับ ผ่านเส้นทางมุ่งหน้าเข้า ในอำเภอเมืองนะครับ ผ่านเข้ามา ในตำบล งิ้วงามนะครับในตำบลงิ้วงาม จะไปในเส้นทาง วงเวียนวังสีสูบนะครับ ในตำบลงิ้วงาม จะผ่านวงเวียนวังสีสูบแยกสีสูบนะครับ วันนี้หลวงตาเดินจาริกธุดงค์ในสภาพอากาศที่ร้อนนะครับแต่พลังศรัทธาพี่น้องชาว จังหวัดอุตรดิตถ์ ไม่น้อยหน้าที่ใดครับ แม้วันนี้หลวงตาจะเดินในเส้นทางที่ หมู่บ้านห่างไกลแต่เราจะเห็น มีรถ มาจอดนะครับ รถมาจอด รอกราบไหว้หลวงตาตลอดเส้นทางยาวเลยครับดูครับ รถคันเหลืองนั้นเป็นรถ ลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่น บริการไปถึงจังหวัดนครพนมเลยนะครับของทั่วไทยนิว คันสีเหลืองๆภาวนาตัวจะส่งหลวงตาถึงนครพนม เนี่ยครับดูครับ ประชาชนก็นำ รถมาจอดกัน วันนี้สภาพอากาศร้อนมาก แต่ประชาชนไม่ย่อท้อครับ ดูครับดูเงาดูจากเงา เปลวแดด เป็นเส้นทางที่ ขึ้นเนินอย่างเมื่อวานนี้เดินบน เนินเขาตลอดเลยนะเมื่อวาน หลวงตาเดินในถนนเส้นทาง11นะครับทางหลวงหมายเลข11เส้นนี้ก็จะไป ผ่านตำบล งิ้วงามไปก็จะไป มุ่งหน้าไปตำบลคุ้งตะเภานะครับ ของอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ เดี๋ยวเย็นๆจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งนะครับว่าหลวงตาจะจำวัดที่ไหนนะครับ ตอนนี้คณะลูกศิษย์ก็ ไปดูวัดอยู่ แล้วก็ดูระยะทางการเดินกับวัดให้เหมาะสมกับหลวงตาเพราะว่าวันนี้สภาพอากาศร้อนมาก อยู่ในเส้นทางที่ สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะ ใครใช้โทรศัพท์ที่เครือข่ายไม่ดีนี่ก็ เครือข่ายที่สัญญาณไม่ดีก็จะ ไม่มีสัญญาณนะครับ ส่วนค่ายไหนจะ สัญญาณดีไม่ดีเราไม่ต้องบอกหรอกครับ ในเส้นทางที่ บนเนินเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีสัญญาณ มีพระ เดินตามหลวงตาหนึ่งรูปนะครับตั้งแต่เมื่อวานเดินตามมาจากบนเขาพึงนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อคืนนี้ก็มาจำวัดที่ วัดห้วยหากับหลวงตาด้วย นี่ครับพระภิกษุรูปนี้นะ เดินตามหลวงตาก็ แล้วแต่ครับเดินวันสองวันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่บุญ ของแต่ละ รูปนะครับที่มาเดิน ก็เดินดู การเดินก็สำรวมนะครับดูครับไม่เหยียบผ้าที่หลวงตา ท่านเดินแล้วก็จะเดินไม่เหยียบเงา ไม่บังเงากัน เป็นพระที่สำรวมครับ เราจะเห็นมาตลอดเส้นทางเมื่อวานอย่างบนเขาเมื่อวานนี้ก็มีรถไปจอดนะมีรถไปจอดกราบไหว้หลวงตากัน มาจากจังหวัดไกลๆก็มีนะ ในจังหวัดที่หลวงตาไม่เดินแล้วก็ ใน อำเภอตำบลที่หลวงตาไม่ได้เดินผ่านก็ขับรถมารอกัน พี่น้องชาวเหนือ ตรงนี้ลงมานี่เป็นภาคเหนือตอนล่างแล้วนะครับ เยอะทุกที่ครับ ดูครับ นำ น้องๆหนูๆลูกหลานมากราบไหว้หลวงตาเป็นการปลูกฝัง ให้น้องๆหนูๆเริ่มใส่ในพุทธศาสนาต่อไป ดูครับ สังเกตดู เงาล่มครับดูเงา ตรงหูตรงศีรษะเลยครับ น้องท่านนี้ถือกระเป๋าด้วยไม่ได้ครับ กระเป๋าตังค์ ซ่อนไว้ก่อนนะครับ อย่านำปัจจัยมาถวายบางคนไม่ทราบหรอกครับก็เราไม่ได้ว่ากันครับ คนส่วนมากก็เจอพระ ฉุกละหุกก็ ไม่มีอะไรก็จะนำปัจจัยถวายส่วนมากนะแต่หลวงตาท่านภาวนาว่า ท่านไม่รับปัจจัยนะครับพระสายป่านะครับส่วนมากนะครับ ที่ผมเจอมาก็ส่วนมากก็จะไม่รับปัจจัยนะ ฉันมื้อเดียวฉันในบาตร ภัตตาหารทุกอย่างก็ตักลงไปในบาตรครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ฉัน รวมกันไปในบาตรจะเป็นของหวานของคาวก็ ตักลงไปในบาตรครั้งเดียว ที่เห็นมานะครับ หลวงตาท่านก็ปฏิบัติเช่นนี้เลยครับ มาตรงนี้ มีหญิงจะเอาเป็นรูป ร้านนะครับเป็นร้านเป็นชื่อร้านป้ายร้านนะครับจะมาให้หลวงตาเคาะหลวงตาไม่เคาะนะครับ หลวงตาก็เคาะศีรษะให้ธรรมดาครับ เป็นป้ายร้านหรือว่าเป็นผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอย่าได้ให้หลวงตาเคาะเลยครับ หลวงตาท่าน เทศอยู่เสมอนะครับ คนเราต้องยึดถือหลักความจริง แล้วก็ไม่ยึดถือสิ่งมงคลใดๆ ที่เป็นอะไรนะ ของขลังนะครับหลวงตาท่านไม่มีนะครับ ทำใจให้ดีแล้วก็ปฏิบัติตัวดีก็จะเป็นมงคลกับชีวิตแล้วครับ หลวงตาท่านไม่มีวัตถุมงคลใดๆนะครับ ก็มาถึงตรงนี้ก็เป็น จะเข้า ผ่านแยก วงเวียนวังสีสูบนะครับ มุ่งหน้าไปเดี๋ยวเย็นจะมาชมอีกครั้งนะครับว่าหลวงตาจะจำวัดที่ไหนนะครับจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา ขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครประจำท้องถิ่น บางครั้งเราก็ได้ข้อมูลจากท่านนะครับหลวงตาเดินไปหลายๆที่เราไม่ได้มีข้อมูลทุกที่นะครับก็ต้องศึกษากันเรื่อยไป ขอบคุณทั่วไทยนิว ขอบคุณ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ให้ข้อมูล แล้วก็ เจ้าหน้าที่มูลนิธิขอขอบพระคุณ แล้วก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผิดถูกก็คอมเมนต์เข้ามาถือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ ในการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นครั้งนี้ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับที่รับชม กดติดตามไว้นะที่เข้ามาชมใหม่กดติดตามไว้ช่องSom a2m ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ